เป็นสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้กันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดคนเขายินดีกับเรามันก็เป็นแบบผลบวกที่เราชื่นใจ
ทางบ้านเขินตามกันไปเต็มโซเชียลเลย
ครับก็ชงมาอย่างนั้นเราก็ซดครับผม
เออแบบพอเสร็จงานแล้วได้คุยกับแอฟยังไงบ้างไหมคะ
เออก็ยังทำตัวปกติครับไม่ได้มีอะไรหวือหวาอะไรครับผมก็ยังทำตัวปกติ
อย่างไรคนว่าวันนั้นที่เราสัมภาษณ์คู่กันหลังกล้องเป็นอย่างนั้นไหมเวลาคุยกันหรือว่า
เวลาอยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงเออ
ค่อนข้างปกตินะครับคือโอเคคือคงไม่ได้แบบ พูด
หวาน
ประกาศจังก้าแบบนั้นเพราะเราอยู่กันสองคนอะเนาะก็จะแปลกๆแต่ว่าก็จะแบบ ไม่ได้เราก็พูดให้เหมือนชื่นใจกันและกันตลอดตลอด
ไม่มีคนชงเนี้ยหรอ
ไม่มีคนชม มาอยู่ด้วยกันก็ <laughs> จะได้มีคนชม
เอา อ๋อ
เดี๋ยวพี่กูพี่แอฟอีก
กลัวโดนช็อต
เอาจริงๆถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่มีทุกคนคอยชงอ่ะผมว่าพี่ก็ถ้าอยู่ด้วยกันสองคนก็พี่ก็อาจจะมีเบรกเบรก
อืม เออเออ
เออทำไมเวลาเราจะพูดอะไรหวานหวาน
ระหว่างเขาเบรกเวลาเขาเบรกกับเขาดุมันต่างกันไหม
อ๋อก็
นนจับน้ำเสียงออกไหม
ต่างกันอยู่ก็ต่างกันอยู่ครับก็เวลาดุก็จะสัมผัสได้เลยว่าเขาไม่พอใจอะไรสักอย่างแต่ว่าถ้าเบรกเบรกเนี้ยเหมือนบางทีเขาก็ อาจจะดีใจนะแต่ว่าเบรกเบรกเหมือนน่ารักน่ารักอะไร
ส่วนใหญ่จะโดนเบรกเรื่องอะไร
อะไรนะครับ
ส่วนใหญ่จะโดนเบรกเรื่องอะไร
ก็อะไรแบบนั้นแหละครับหมายถึงว่าคือพี่เขาจะเป็นคนเขินง่ายอ่ะเขินง่ายแต่ จะไม่ค่อยแสดงออกเยอะนะ
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเบรกแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับใช่
อืมอืมแสดงว่าเราสามารถแยกสีหน้าพี่เขาออกได้ไหมว่าอันนี้เบรกอันนี้
แล้วเราหย่อน อารมณ์ไหน
shot feel อันนี้ดุหรืออันนี้เขิน
คือเอาตรงๆพี่เขาเป็นคนคุมอารมณ์หน้าเก่งมาก
อ่ะใช่ใช่
ผมจะสัมผัสกับน้ำเสียงมากกว่าครับผมใช่
อ๋อ
ถ้าน้ำเสียงผม พอแยกได้แต่ถ้าหน้าอย่างเงี้ยผมแยกมันออก
อืมอย่างนี้มีปรึกษาคุณปีไหมเพราะคุณปีเขา ได้ยินน้ำเสียงไหนรูปแบบมาแล้ว
อ๋อ ไม่ ไม่ได้มีโอกาสปรึกษาน้องปีครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า เรายังไม่ค่อยกล้าแล้วกันเรายังไม่ค่อยกล้าคุยเรื่องแนวนี้กับน้องปีเท่าไหร่
อ่า เออแล้วเหมือนไม่ถ้าคุณปีส่งไลน์เหมือนรายงานเราตลอดเลยนะ
คือเอาจริงๆคือน้องปีเขาเป็นเด็กน่ารักมากๆครับคือถ้าเกิดทุกคนได้เคยได้เจอน้องปีก็จะน่าจะพอรู้อยู่ว่าน้องปีเขาเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีเข้ากับทุกคนได้อะโดยเฉพาะยิ่งผู้ใหญ่เนี่ยน้องปีเขาหาเก่งมาก
เหมือนพี่เคยบอกว่าตอนเวลาตอนที่เขาไปอเมริกากันแล้วเหมือน
ไลน์เนี่ย
เขาใช้ไลน์เดียวกันกับพี่แอฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราแยกออกใช่ไหมว่าอันไหนพี่แอฟพิมพ์อันไหนน้องปีพิมพ์
อ่าใช่ใช่ อ๋อ แต่ก็อาจจะแบบก็ต้อง make sure นิดนึงว่าอ๋ออันนี้น้องปีพิมพ์ใช่ไหม
เออ
ผมจะได้แบบส่งอะไรจะได้ระวังไม่ใช่แบบ
อ๋อ
ป้าบไปแล้วน้องปีงง
เคยลั่นไหมเคยลั่นไหม
อ๋อ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
อ๋อคือเขาไม่ได้พิมพ์บอกว่าสมมติพอพิมพ์เสร็จแล้วก็คือบายน้องปีไม่ใช่
ผมเช็ค
เออ
ไม่มีฮะก็ป้าบมาเลยแล้วก็เราก็ต้อง
จับทางได้ยัง
คือก็คือรู้อะครับคือถ้าเกิดเป็นพี่เขาก็จะแบบมีคำ
อ่า
ถ้อยคำจะไพเราะ
อ๋อ
ครับแต่ถ้าเป็นน้องปีก็จะข้อความเราดูออกแต่ข้อความแบบ
อ่ะ
อ่า
สไตล์เด็ก
อืม อืมแต่น้องปีเขาค่อนข้างที่จะไว้ใจเพราะพี่แอฟบอกว่าเขารายงานเหมือนเล่าให้เราฟังเกือบทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ๆครับผม
ในแต่ละวันที่เจอมา
จนบางที ต้องเบรกบ้างไม่ต้องเล่าหมด
ก็มีบ้างคือคงไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าน้องปีเขาก็รู้จักกาลเทศะครับผมไม่ได้พูดไปซะโอ้โหหมดเลย
อืม
แล้วเรามีแบบว่า มีช่วยถ้ามีอะไรแอบบอกเรากันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่กล้าพูดหรอกครับเดี๋ยวคุณแม่จับได้แล้วเดี๋ยวจะไปทั้งคู่
เดี๋ยวจะไปทั้งคู่
แสดงว่าเราคุยอะไรกันน้องปีก็ได้เห็นหมดว่าเราคุยอะไรกับพี่แอฟอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ผมว่า คือคงไม่ได้เห็นหมดแต่คิดว่าพี่เขาก็คงไม่ได้ปิดบังอะไร
อืมมันดีใจไหมที่ความที่มันไม่ต้องเป็นความลับหมดแบบว่า
อ๋อดีใจอยู่แล้วผมว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือน้องปีเขาสำคัญที่สุดสำหรับพี่แอฟอยู่แล้วแล้วผมรู้สึกว่าการที่เรา
อืม อืมอืม
เข้ากับน้องเขาได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วครับสำหรับเราจะการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้
อืมอืมอืม
อย่างล่าสุดก็ไปเป็นผู้ปกครองจนคนก็ชมว่าเป็นผู้ปกครองที่หล่อมาก
โอ้อย่าใช้คำว่าผู้ปกครองเลย
เหตุการณ์มันเกิดจากอะไรทำไม
เออวันนั้นก็ยังไม่ว่า
คือจริงๆอ่ะช่วงเช้าตอนแรกผมก็มีธุระของผมเหมือนกันแต่ว่าเหมือนกับพี่เขาบอกว่าเออเนี่ยพอดีพี่เขาติดงานถ่ายโฆษณาแล้วเหมือนกับ น้องปีอาจจะแบบลืมบอกอะไรอย่างงี้มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันทำให้แบบอาจจะทำให้
ไม่ได้จัดตาราง
ไม่ได้จัดตารางใช่ใช่ใช่ครับมันก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่าเออได้สิงั้นเดี๋ยวพี่บอกที่มาก่อนก็ได้ครับเพราะผมไม่เคยไปมาก่อนนะ
ถูกระหู
ก็เลยบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวเอาเวลามาก่อนก็ได้ครับถ้าเกิดธุระผมเสร็จทันเนี่ยก็เดี๋ยวผมไปดู
อืม อืม
เพราะผมก็อยากดูเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเป็นแบบคือทุกอาทิตย์ของสถาบัน เนี้ยอาทิคือเหมือนกับว่าจะมีให้
นะคะ
ทดสอบเทสอะไรอย่างนี้
น้องๆ ใดๆอันนั้นแล้ววันนั้นเหมือนกับเป็นเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเขาดีไซน์ชุดเองหมดเลยครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าไปดูน่าสนุกดี
อืม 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 อืมอย่างพอพี่แอฟไหว้วานให้เราไปเขามีฝากฝังอะไรไหมหรือว่านนท์ต้องเตรียมตัวเอีง
ไม่ม ฝากฝังไม่มีฝากฝังค
แค่แจ้งเวลาอย่างเดียืว
อใช่ใช่คือพี่เขาก็บอกชัดเจนว่าจริงๆอ่ะงานมันไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อะไรหรอกคือมันเหมือนกับเด็กๆมาเดินแบบให้คุณพ่อคุณแม่ดูอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนุกดี
อืมจริงๆมันเหมือนตอนที่เป็นผู้ปกครองให้น้องนะเราเคยไปเป็นผู้ปกครองให้น้องเรา
ไป
ไม่เคย
มัน
ไม่เคยไม่เคย
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยที่ไปดูอะไรแบบ
อืม
แล้วตอนแรกเมื่อกี้เขารู้ไหมว่าเราจะไปแทนคุณแม่หรือว่าเขาไปเห็นเราที่งานเลย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้ครับผมเหมือนพี่เขาก็จะบอกน้องปีก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่นนท์ไปดูนะ
อืม มันไม่ฮือฮาหรอ ฮือฮามะ
บรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไง
ก็ไม่นะผมว่า
ผู้ปกครองใด
ผมว่าเขาก็ ผมว่าทุกคนก็จะ
โฟกัส
โฟกัสลูกของตัวเองครับ
อืม
รู้สึกยังไงพี่นนท์เขายกให้เป็นแฟนดีเด่นเลย
<laughs> ก็ดีใจอยู่แล้วครับคือจริงๆผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรที่มันแบบ ดีเด่อะไรขนาดนั้นแต่ว่า ก็ดีใจอยู่แล้วที่มันเป็นคำชม
คนเลยมองว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ครับผมก็ได้ตามที่ทุกคนพูดได้เลยครับ
อย่างพอน้องเดินแบบเราต้องมี cheer up หรือต้องให้กำลังใจยังไงบ้าง
อ๋อแน่นอนครับก็เหมือนกับถ่ายวิดีโอน้องเขาตบมือแบบเยี่ยมเยี่ยมเลยเพราะว่าก็เก่งจริงคือเขาคือน้องปีเขาเป็นเด็กที่มีความมั่นใจมากเนาะเวลาเดินแบบอย่างเงี้ยก็ยิ้มแย้มแบบมีสะบัด
อืม
ผมสะบัดอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักน่ารัก
อ่า
แม่ไปทำหน้าที่แทนพี่แอฟบ่อยไหมอย่างว่าพี่แอฟอาจจะติดธุระหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปรับที่โรงเรียนบ้าง
อ๋อจริงๆนี่ครั้งแรกเลยครับนี่ครั้งแรกเลยที่มีโอกาสทำเพราะว่า
อืม
คือผมอะก็บอกพี่เขาเสมอว่าสมมุติถ้าน้องปีเขาแข่งกีฬา ถ้าผมไปได้ผมอยากไปนะผมอยากไปดูแต่เหมือนกับพี่เขาก็จะมีความเกรงใจเราว่าแบบไม่ได้อยากรบกวนเรา
อ่า อืมอืมอืม
แต่ส่วนตัวผมอะโอเคถ้าเราว่างอะแล้วถ้าเราไม่ติดงานเราอยากไปดูอยู่แล้ว
อืม ซึ่งใน part ของน้องปีเขาเล่นละร้อยกิจกรรมมากเลยนะดนตรีก็เล่นกีฬาก็ไปทุกอย่างก็ทำ
ใช่ใช่ใช่ครับผมโหเป็นเด็กมีพรสวรรค์มาก
อืม รู้สึกว่าเราได้แบ่งเบาภาระตรงนี้พี่แอฟเพราะว่าบางกีฬาบางแดดร้อนพี่แอฟก็อาจจะรู้สึกว่าไปได้แต่ฉันก็
โอ้ โอ้ผมอยากใช้คำว่าแบ่งเบาภาระเลยครับผมว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่เราไปทำแล้วเราก็ enjoy ด้วยมันไม่ใช่ว่าแบบเราไป
อืมอืม
ครับผม
ก็คือไปสนุกสนุกกันเลย
ใช่ใช่
อย่างล่าสุดไปดูละครเวทีมาไหมครับ
อะไรนะอ๋อละครเวทีครับไอ้นั่นน่ะพี่เขาชวนไปแล้วผมก็พอเห็นเป็นแบบ ดนตรีเนาะแล้วก็เด็กเด็กเด็กตัวเล็กๆแค่นี้รุ่นใหม่แล้วไปโชว์กันผมก็อยากไปแล้วยิ่งด้วยความเป็นโครงการของ พี่บอยคุณปริมแล้วด้วยเนี่ยมันก็เลยรู้เลยว่าเป็นโชว์ที่มีคุณภาพแน่นอนเราก็อยากไปเห็น
อืม อย่างนี้พอได้ออกงานกับน้องปีแล้วมีคนอยากที่ถามงานอีเวนต์ที่มีติดต่อเข้ามาไหมนะน่าจะออกคู่กัน
เอาคู่ใคร
ปีใหม่และนนกุล
ปี
อ๋อต้องถามคุณ
ทำกิจกรรมแบบ
แม่
แอฟจอยก่อน
สรุปคุณแอฟไปยืนข้างเวทีก็คือมา
คือส่วนตัวมันก็คงไม่ได้เรียกว่าติดหรอกครับแต่มันคงเป็นเรื่องของแบบจังหวะโอกาส
อ่าอ่า อ่า
มากกว่าแล้วก็ดูว่ามันเป็นงานรูปแบบไหนครับผม
ถ้าเป็นงานแบบกิจกรรมบนเวทีวาดรูปแสดงความสามารถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคผมว่าไม่ได้ติดอะไร
ซึ่งเราจะเห็นภาพคุณ แอฟยืนข้างเวทีเป็นผู้จัดการคุณปี
เป็นผู้จัดการคุณปี
ครับผมก็ขึ้นมาด้วยกันดีกว่าครับผมมันจะได้แบบ
สามคน
ใช่ครับ happy happy ครับผม
อ่ะสิ้นปีนี้เหลือประมาณ4-5 เดือนเนี่ยผลงานเราเหลืออะไรมั่ง
โอ้ยเร็วมากเลย จะหมดอีกปีแล้วเนาะ
แต่งานเราก็แน่นทุกปีเลยนะ
ครับผมจริงๆตอนนี้ผม มียังไม่แน่ใจยังไม่ได้ confirm ครับแต่ว่าถ้า confirm ก็จะเป็นภาพยนตร์อีกสองเรื่องที่อาจจะถ่ายคาบเกี่ยวกันแต่ยังไม่ confirm นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยยังไม่ขอรับประกันอะไร
นนท์เป็นคนงานแน่นมากเลยเนอะ
นั่นน่ะสิ
เออ
ขอบคุณครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับแต่ก็มัน เรา enjoy มากๆกับการทำงานเราก็เลยยังไฟแรง
พอมันทำได้แหละมันทำทุกบทบาทมาแล้วมันมีอะไรที่อยากทำอีกไหม
จริงๆถ้าเป็นบทบาททางเบื้องหน้ามันก็จะเป็นพวกบทแบบแอคชั่นจัดๆอะไรเงี้ยที่ผมรู้สึกว่าอยากทำแต่ถ้าเป็นเบื้องหลังก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองเขียนบทลองอยากลองกำกับอะไรเงี้ย แต่มันก็อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้มั้ง
อืม
แต่ก็พยายามหาโอกาสอยู่
อืม อืมงานเยอะแค่ไหนเรามีมูไหม
อะไรนะ
มี
มู
มีมูเตลู
ไม่มีไม่มีไม่มีผมเป็นคริสต์ด้วยแหละมันก็เลย
ไม่อ๋อ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ถนัดสายงาน
ใช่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 คือด้วยความเป็นคริสต์เนาะก็จะแบบพระเจ้าเดียวอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นความเชื่อ
เออ ปลายปีมีแผนวางแผนจะไปเที่ยวไหนกันไหม
เอ่อ
จองยัง
มีพันไว้มีพันไว้
ก็คือไปพี่แป๊บพี่แป๊บ
พี่แป๊บ
พี่แอฟ พี่แอฟน้องปี
ก็คือไปกันทั้งสามคน
เออ
เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าตัวผมเองหรือตัวพี่เขาเองก็เดี๋ยวต้องจัดตารางคิวกันให้ดูดี
เพราะเหมือนตอนที่พี่แป๊บบอกว่า
รวมไม่ทัน
นนท์ติดงานมันคาบเกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่าใช่ใช่ใช่
อย่างปีที่แล้วก็ไม่ทันเพราะว่าเราต้องไปกับครอบครัวเราพี่แอฟก็ต้องไปส่วนหนึ่ง
หลายคน
ใช่ครับใช่
ก็เลยต้องมาแมทกันนะ
ใช่ครับใช่
คนก็อยากเห็นแบบภาพไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ได้คิดว่าเป็นไปได้อย่างสูง ผมก็หวังว่า
คือตอนนี้เราเคลียร์คิวรอแล้ว
ครับผม
เออ
ก็มีแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องคุยกับพี่เขาอีกที
โอเคครับ
รอดูภาพค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ